บ่นเก่งจริงๆ ทำให้มันดีดีดีดิ
ไม่ทำไม่ดีตรงไหนนั่งนั่งทำเหรอฮะ
โอ้โห
นั่งทำเหรอ
โอ้โห
ไม่ต้องมาถ่ายหรอก
ทำไมอีกอะ
ไม่ต้องมาถ่าย นี่แต่งตัวสวยไม่จะถ่ายหรอก
สวยแค่ไหนไม่เคยเห็นเลย
ต้องพูด ไม่จะถ่ายไม่ถ่าย
คนไม่สวยอยู่แล้วไง
ไม่สวยแต่แฟนเยอะอะ
<laughs> ทำไมถึงกล้าพูดว่าแฟนเยอะ ถามจริง
หยอก ต้องพูดเลย ทำงานแล้ว
ๆ ขี้บ่นก็ขี้บ่น
เล่นคือเล่นทำงานคือทำงาน
ก็ทำไปดิ
พี่อย่าทำเถอะ
งานไม่มี
มีแต่ไม่อยากจะทำเองแหละ
งานไม่มีไม่ขี้เลย สโลแกน
ขี้เสร็จแล้วก็ดูดบุหรี่ดูดบุหรี่เสร็จเข้าห้องน้ำต่อ
อ่า
โธ่ เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง
งานมีขี้บ่อย งานน้อยไม่ค่อยขี้ งานไม่มีไม่ขี้เลย นี่แหละ สโลแกน
เขาไม่ใช้แบบพี่ด้วยหรอก
ก็พี่ใช้ของพี่คนเดียวนะสโลแกนนี้
พอปวดเราก็ขี้ไม่ใช่แกล้งขี้ไปนั่งห้องน้ำ
ใช่
พี่อะไร ว่าจะโอ้โหขี้คนอื่นปวดขี้แทบตายเลยไม่ออกมาเลย
ใช่เหรอ ถ้าเขาไม่ขี้ก็ไม่อยากขี้หรอก
หน้าที่นั้นมันปวดมันเหมือนเหมือนกันนี่มันไม่มีกำหนดหรอก
มันไม่จริงหรอก พอเข้าห้องน้ำเอาแล้ว เข้าไปตายแล้วไงอ่า
ใช่
เหมือนตัดกระดาษเหมือนกัน ถ้าไม่ตัดก็ไม่อยากตัดหรอก
เหรอ
ใช่
จริงเหรอ
<laughs> มันเรื่องจริงวาว
พูดเหมือนเข้าตัวเลยนะ
แหม ถ้างานไม่มานี่ไม่เอาไม่ไม่ขยับตัวหรอกงาน ถ้างานพี่ไม่มาไม่ขยับตัวหรอก ถ้าพี่เอเอาไปสั่งมานี่เริ่มขยับตัวแล้ว
โอ้ย พูดเหมือนตัวเองเป็นใหญ่เลยวะ
<laughs> ไปตั้งนานไม่ขยับ
แหมเข้าพี่ถือของ
<laughs>
โอ้ พูดวางมาดเลยแหมทำ
เฮ้ย
โอ้ อย่าพูดเลย
ไม่ต้องพูดก็ได้แล้วแต่
นี่ถ้ามีกาแฟคงจะ นี้แหละโธ่
ก็ก็ ก็นั่งรอกาแฟไงกาแฟน้ำมันยังไม่เดือด
ถามว่าวางไว้ไหนอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ชี้นิ้ว
<laughs>
เลขา
<laughs>
เลขาว่ะ
เข้าเข้าออฟฟิศทีมันต้องมีมาด
ของพวกนี้มันจะใช้
จะ
ค่ะ
เข้าไปนั่งหงอนั่งง้อยได้ไง
โอ้ก็นั้นน่ะ
คุยกับเจ้านายคุยอย่างนี้แหละ
<laughs>
สแตนเลสแล้วนั้นน่ะ
ยังไงนะยังไงนะทำท่านี้
ไม่ไม่
คุยยังไงเจ้านายเจ้านายอยู่ยังไง
หนูจะให้
เจ้านาย
ก็ไม่ได้
เจ้านายเนี้ย
<laughs>
เจ้านายต้องเคารพลูกน้องอ่ะ
โถโถว้าวพูดเกินไป
จริง เธอมันไม่เห็นไม่พูดหรอก เขาพูดเรื่องจริง
มันไม่จริงหรอกวาว
ทำไมอ่ะจะไปจะไปวุ่นวายอะไรกับ
ขี้โม้อ่ะ
มันมีปัญหาจะไปวุ่นวายอะไรกับ
พี่ไม่เคยมี อันนี้อย่างนั้นหรอก
อย่าให้พูดเลย
<laughs>
หาน้ำมาลองแค่นั้นจบไหม
เอาไปดูกล้องเลยในออฟฟิศก็มี
แล้วไงส่องไปเลยซูมด้วย
<laughs> นะเดินอีกแล้วไง งานไม่เดินคนเดินไง
แล้วยังไม่ไปเลย
รอเลย จ้างมาแล้วอ่ะ
มันต้องมีสะดุด ไม่มันมัน มันจะใส่ให้มันครบเลยไม่ได้หรอกมันต้องมีแบบ สะดุด
ช่วยยกเลิกข้อความด้วยที่ไลน์เข้าไป เรื่องปัญ